ออกมาดิ้นพราดเหมือนถูกสาดน้ำร้อนโหยหวนเห่าดังว่อนโซเชียลทิฐิมานะเต็มกะบะล้นเกวียนกวัดแกว่งหาเสี้ยนราติเตียนใครเขามือมีไม่พายวาดลวดลายสุดเก่งส่งเสียงล้งเล้งเหมือนนักเลงน้ำเมา คนเขาไม่คันสะดันไปเกาดูถูกว่าเขาโง่เง่าเบาปัญญา วางมาดแม่นหลักธรรมต้องนำมาใช้เผยแผ่ต่อไปให้ใครใครได้เห็นความจริงสัจธรรมนำเป็นประเด็นเผยแผ่ให้เห็นไม่ต้องมาเม้นตัวตัวเจตนาในใจใครเล่าจะรู้คิดอะไรอยู่ไม่รู้ดีชั่วทิฐิมานะดังก็อย่าเต็มตัวโพยพุ่งไปทั่วแต่ในใจตัวไม่เห็น ออกมาดิ้นพราดเหมือนถูกสาดน้ำร้อนโหยหวนเห่าดังว่อนโซเชียลทิฐิมานะเต็มกะบะล้นเกวียนกวัดแกว่งหาเสี้ยนราติเตียนใครเขามือมีไม่พายวาดลวดลายสุดเก่งส่งเสียงล้งเล้งเหมือนนักเลงน้ำเมาคนเขาไม่คันสะดันไปเกาดูถูกว่าเขาโง่เง่าเบาปัญญา วางมาดแม่นหลักธรรมต้องนำมาใช้เผยแผ่ต่อไปให้ใครใครได้เห็นความจริงสัจธรรมนำเป็นประเด็นเผยแผ่ให้เห็นไม่ต้องมาเม้นตัวตัวเจตนาในใจใครเล่าจะรู้คิดอะไรอยู่ไม่รู้ดีชั่วทิฐิมานะดังก็อย่าเต็มตัวโพยพุ่งไปทั่วแต่ในใจตัวไม่เห็น ทิฐิมานะดังก็อย่าเต็มตัวโพยพุ่งไปทั่วแต่ในใจตัวไม่เห็น